สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองร้อยสี่สิบห้าแล้วครับผมมีพระบ้านมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมพร้อมจัดส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับสององค์ก็ลดเหลือสองร้อยบาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น พี โอ พี ซี โอ อาร์ เอ็น สองห้าสามสามนะพี่นะหรือว่าแจ๊สเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้งสองช่องทางเลยอ่าวันนี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยก็จะเป็นพระสมเด็จนะพี่นะนี่รายการที่หนึ่งนะครับผม นี่ครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สองร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ครับ องค์นี้หมายเลขหนึ่งนะครับผม นี่ครับนี่หมายเลขหนึ่งครับผมนี่สมเด็จหมายเลขหนึ่งนะครับต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบหมายเลขสองครับผม นี่ รูปหล่อหลวงพ่อทบ นี่ครับ นี่ หมายเลขสองนะครับผมองค์นี้ นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลขสองครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสามหมายเลขสามจะเป็นเหรียญเหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับผมนี่เหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมหมายเลขสามครับผม นี่ครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อเดิม นี่ครับ นี่ หมายเลขสามนะครับผมสองสี่แปดสองนะครับผม นี่ นี่ครับองค์นี้หมายเลขสาม ต่อไปเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาองค์นี้พร้อมใส่ตลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่หมายเลขสี่นะครับผมนี่ นี่ครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาพร้อมใส่ตลับมาแล้วนะครับผมนี่ หมายเลขสี่ครับผม นี่พร้อมใส่ตลับแบบนี้มาเลยนะครับผมนี่หมายเลขสี่ต่อไปเป็นหมายเลขห้าหมายเลขห้ากับหมายเลขหกเนี่ยได้มาเหมือนกันนะสององค์เป็นพระสมเด็จแบบนี้ไม่รู้ที่นะครับผมเนี่ย เนี่ยดูดิ สวยๆบางๆแบบนี้เลยนะแล้วด้านหลังเขาจะมีจานเขียนไว้อย่างเงี้ย เนี่ยองค์นี้หมายเลขห้านะครับผมเนี่ย เนี่ย เผื่อพี่ๆได้รู้ที่นะครับผมนะองค์บางๆแบบนี้เลยแล้วก็มีรอยจานแบบนี้นะครับนี่องค์นี้หมายเลขห้านะครับผมนี่ ต่อไปเป็นสมเด็จหมายเลขหกครับผม นี่จะเหมือนกันเลยนะเห็นไหมเขาจะมีรอยจานด้านหลังแบบเนี้ย เผื่อพี่ได้รู้ที่ครับผมนี่ผมไม่รู้ที่จริงๆนะพี่นะ นี่ นี่ครับ นี่ เนี่ย เก็บไว้บ้านๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยฝุ่นอะไรเกาะไว้เต็มอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะครับเขาเก็บวางไว้เฉยๆเลยนะครับเนี่ย เผื่อพี่ในรู้ที่ครับผมองค์นี้หมายเลขหกนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดจะเป็นเหรียญสิริจันโทครับผมนี่ เหรียญสิริจันโทหมายเลขเจ็ดนะครับผม นี่ นี่ครับ อันนี้ห่วง น่าจะเป็นห่วงเชื่อมแล้วเขาหักไปหรือเปล่าเนี่ย นะครับ นี่ครับเหรียญนี้ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นเหรียญสิริจันโทนะครับผม นี่ นะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับผมองค์นี้ต่อไปเป็นหมายเลขแปด หมายเลขแปดก็จะเป็นเหรียญอาหลวงปู่หมุนครับผมนี่เหรียญหลวงปู่หมุนปีสองห้าสี่สามนะครับ นี่ นี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลขแปดนะครับผม เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนปีสองห้าสี่สามนี่ครับ นี่ครับองค์นี้หมายเลขแปด ต่อไปเป็นหมายเลขเก้า หมายเลขเก้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับผมปีสามแปดนะ นี่ นะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญมี วัดเขาสมอคอนปีสองห้า สามแปดครับผมนี่ นี่ครับ ที่ระลึกสร้างหนุมานวัดเขาสมอคอนนะครับผมนี่ ปีสองห้า สามแปดครับผมนี่องค์นี้หมายเลขเก้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยหมายเลขสิบ นะครับ เหรียญหลวงพ่อฉุยหมายเลขสิบครับผมเหรียญนี้ นี่ครับองค์นี้หมายเลขสิบนะครับผมนี่เหรียญหลวงพ่อฉุยครับผมนี่ครับหมายเลขสิบ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณหมายเลขสิบเอ็ดครับผม เหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งสองหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ เหรียญปีหนึ่งสองนะครับผมหมายเลข สิบเอ็ดครับผม นี่ครับในหมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสองหมายเลขสิบสองจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดอาวัดพระโคครับผมนี่ หมายเลขสิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดพระโค นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดพระโคหมายเลข สิบสองครับผม นะครับองค์นี้หมายเลขสิบสอง ต่อไปเป็นพระสมเด็จปกโพหมายเลขสิบสามครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลขสิบสามนะครับผมนี่หมายเลขสิบสาม ต่อไปเป็นขุนแผนขี่หงพายนะครับในอุ้มกุมารหมายเลขสิบสี่องค์นี้ได้เก่าๆมาเลยนะ นะครับ ได้เก่าๆมาแบบนี้เลยดูดิ เนี่ย ได้เก่าๆมาแบบนี้แล้วด้านหลังก็เหมือนเขาเนี่ยตรงข้างๆเนี่ยเหมือนเขาใช้ลวดรัดอะไรไว้ก่อนนะ นี่ครับ เนี่ย ได้เนื้อหาเก่าๆแบบนี้มาเลยนะครับองค์นี้หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นขุนแผนขี่หงพายอุ้มกุมาร ต่อไปเป็นหมายเลขสิบห้า องค์เนี้ยเป็นสมเด็จอะไรอะเม็ดไข่ปลาเขาจะอยู่ตรงกลางอะร้อยเท่าไหร่กี่ปีนะเป็นอนุสรณ์นะ ผมจำไม่ได้นะพี่นะอันเนี้ย เนี่ยเจ้าของเขาเลี่ยมแบบนี้มาเลย เลี่ยมใช้เลยนะเนี่ยด้านหลังจะมีตาตาระฆังต้องส่องดีๆนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมจะมีระฆังอยู่ตรงนี้ เนี่ย นะครับเนื้อหามวลสารก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เม็ดไข่ปลาอยู่ตรงกลางผมจำไม่ได้ว่าร้อยเท่าไหร่กี่ปีนะ จำไม่ได้จริงๆครับผมองค์นี้นี่บอกมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่องค์นี้หมายเลขสิบห้าครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบหก สิบหกจะเป็นเหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาครับผมนี่ เหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาจะสภาพแบบนี้หน่อยนะครับ เนี่ยเจ้าของเขาวางไว้บนหิ้งๆเลยเนี่ย ปีสองห้าหนึ่งเก้าแต่ฟอนต์ตรงสื่ออะไรคมชัดนะนะครับดู แต่สภาพเหรียญเขาจะประมาณนี้นะเขาวางไว้บน หิ้งเฉยๆเลยนะครับผมเนี่ย นะ เหรียญ คมชัดเลยนะครับเนี่ย มาดูฟอนต์ตัวหนังสือ อักขระลายยันต์นะครับผมเนี่ย มาหิ้งๆวางไว้หิ้งแบบนี้แหละไม่รู้ว่าโดนอะไรอ่ะเนี่ยเป็นแบบอย่างเงี้ย ได้มาแบบนี้เลยนะครับนี่องค์นี้หมายเลขสิบหกครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติครับผม นี่ เหรียญพ่อกันวัดพญาตหมายเลข สิบเจ็ดนะครับผม นะครับองค์นี้หมายเลขสิบเจ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขสิบแปด สิบแปดเนี่ยเป็นเหรียญเก่าๆหลวงพ่อจงเลยนะ เนี่ยเป็นหลวงพ่อจงนะครับแต่เหมือนเขาลงยาเก่าๆไว้แบบเนี้ยเนี่ยแล้วก็เหมือนละอ่ายาเขาหลุดล่อนออกไปนะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเก่าๆแบบนี้เลยนะครับได้มา เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับเนี่ย ได้มาเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมรอยลงยาเก่าๆหลุดล่อนออกไปอ่ะเนี่ยองค์นี้หมายเลขสิบแปดนะครับ ต่อไปเป็นนางพญาหลังอุได้มาสององค์ครับผมวันนี้หมายเลขสิบเก้าองค์สิบเก้าเนี่ยจะหน้าตาสวยหน่อย นี่ นี่เป็นนางพญาหลังอุแบบนี้นะครับนี่ หมายเลขสิบเก้าวันนี้ได้มาสององค์นี่องค์นี้หมายเลขสิบเก้าจะเห็นหน้าตาหน่อยนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหมายเลขที่ยี่สิบนี่เขาจะ องค์จะใหญ่กว่ากันนิดนึงนะเดี๋ยวผมเทียบให้ดูเนี่ยเนี่ย เนี่ย องค์องค์ขนาดความสูงอ่ะเขาจะสูงกว่านิดเดียว นิดเดียวครับผม แต่องค์ยี่สิบเหมือนจะล่ำกว่า นะครับ แต่หน้าตาจะไม่ค่อยเห็นชัดเหมือนองค์สิบเก้านะเนี่ย หลังอุเหมือนกันครับผม นี่ นะครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบนะครับ นี่นางพญาหลังอุได้มาสององค์ครับผม นี่ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด องค์นี้เป็นสมเด็จอะไรนะหลวงปู่ภูไหมไซยิดหรอครับใช่ไหมไม่ได้เจอนานแล้วนะพี่นะ เนี่ย นะครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมองค์นี้ มาดูฐานนี่ คมยิบเลยนะครับเนี่ยไหมเป็นเส้นเส้นเส้นคมเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยมาปลายคมๆเลยนะเนี่ย นะครับ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นปู่ทวดหมายเลขที่ยี่สิบสอง นะครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบสามครับผม นี่ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับ นี่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นพระผงสุพรรณ รายการที่ยี่สิบสี่ นี่ ให้มาเก่าๆแบบนี้เลย นะครับ นี่หมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับผมนี่องค์นี้ ต่อไปเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อกลวยครับผมหมายเลขที่ยี่สิบห้านะ นี่ เนี่ยให้มาแบบนี้เลยนะครับนี่ หมายเลขที่ยี่สิบห้า นี่เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อกลวยครับผมนี่หลวงพ่อกลวยชุดตินทโลครับผมนี่ นี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหกก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวันนะแต่จะเป็นเหรียญหล่อมหาปราบรวยหายห่วงนะปีหกหนึ่งนะครับนี่เป็นเหรียญหล่อนะ นี่มาพร้อมกล่องเลย อ่าเปิดไม่ออก เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะ นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อวันนะครับผม นี่ เป็นเหรียญหล่อนะครับผม นี่มา กลางเรียบ นี่เหรียญหล่อมหาปราบนะครับผม เลขโค้ด สามสามนะครับนี่เลขโค้ดสามสามนะหลวงพ่อวันวัดคลองคูณ นี่ อืมเนื้อนวะหรือเปล่านะตอกนอหนูไว้เนี่ยครับ นี่ นะตอกนอหนูไว้นะ ไม่แน่ใจเนื้อนะครับผมจะเนื้อนวะหรือเปล่า เนี่ย เป็นเหรียญหล่อนะครับผมนี่ สวยๆเลยเผื่อพี่ได้ตามหาหลวงพ่อวันอยู่นะ นี่ช่วงนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้มานะครับผมหลวงพ่อวันหายากแล้วเริ่มหายากแล้วครับผม เดี๋ยวผมใส่ถุงสักแป๊บหนึ่ง องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับเหรียญหลวงพ่อวัน นี่ปีหกหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับเป็นปีห้าเจ็ดนะ รุ่นสามรวยนะครับผมรุ่นสามรวยปีห้าเจ็ด นี่รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่รุ่นพิเศษนะ ปีสองห้าสามเจ็ดนะครับผม นี่ นี่เป็นอะไรนะ ที่เรียกพระราชทานเพลิงศพนางหม้อนะพี่นะ คุดกุ่นทศนะครับผมนี่ นี่เป็นเหรียญแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้ ใช่ไหม แค่กล่องเขาไหม ที่จริงสามรวย อืม อันนี้น่าจะไม่ใช่กล่องเขาหรือเปล่านะ เจ้าของใส่มาอันนี้มีเลขโค้ดเจ็ดห้าสองอันนี้ไม่มีอ่ะ นี่น่าจะไม่ใช่ครับผมนี่ อันนี้ไม่ใช่รุ่นสามรวยครับผม นี่ไม่ได้ดูก่อนนะต้องขออภัยครับผมหลวงพ่อคูณองค์นี้ไม่ใช่รุ่นสามรวยนะไม่ต้องเอากล่องไปนะพี่นะคนละ คนละรุ่นกันนะครับผมอันนี้จะเป็น ทำออกมาเป็นรุ่นพิเศษนี่ พระราชทานเพลิงศพครับผม นี่นี่เป็นเป็นรุ่นพิเศษไม่ใช่สามรวยต้องขออภัยครับผม นี่ เป็นรุ่นพิเศษพระราชทานเพลิงศพครับผมปีสามเจ็ด นี่นี่นี่คนละอันนี้กันนะนี่ต้องขออภัยครับผมผมไม่ได้ดูก่อนจริงๆนะพี่นาเนี่ยถ้าดูก่อนผมน่าจะเอาแต่เหรียญมา อันนี้ไม่ได้ดูก่อนครับผมมาถึงก็ลงเลยต้องขออภัยครับผมนี่มันเป็นปีห้าเจ็ดอันนี้มัน เนี่ยเป็นปีสามเจ็ด นี่ หรือว่าใครจะเอากล่องไปด้วยก็ได้นะครับเผื่อพี่ท่านใดอยากได้มาคูณไปเดี๋ยวผมแยกไว้ก่อน นี่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแปดก็จะเป็นปลาตะเพียนทองหลวงพ่อจงครับผมนี่ ปลาตะเพียนทองหลวงพ่อจง นี่ครับ นี่ ปลาตะเพียนทองหลวงพ่อจงครับผม นี่ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบแปดนะครับผมนี่ปลาตะเพียน ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเก้าก็จะเป็นชินราชอินโดจีนครับผม นี่ หมายเลขที่ยี่สิบเก้านะครับ นี่ นี่ครับ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมก็จะเป็นสมเด็จอาเนื้อผงผสมมวลสารเก่าพิมพ์โบราณแตกลายงา วัดระฆังโคสิตารามปีสี่หก นี่มาพร้อมกล่องแบบนี้เลย ตรงนี้รายการที่สามสิบนะครับ นี่ครับ นี่ รายการที่สามสิบครับผม นี่ครับ นี่ รายการที่สามสิบนะครับผมองค์นี้ นะครับ นี่แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแก้ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ